ปัจจุบันโดรนหรืออากาศยานไร้คนขับถูกนำมาประยุกต์ใช้หลากหลาย รวมทั้งการช่วยเหลือชีวิตคนที่กำลังได้รับความสนใจมากขึ้น ที่เนเธอร์แลนด์ถึงกับมีการลงทุนสร้างห้องปฏิบัติการโดรนแห่งแรกของประเทศ เพื่อศึกษาการใช้โดรนขับเคลื่อนอัตโนมัติขนาดเล็ก และการนำโดรนเหล่านี้มาช่วยมนุษย์ค้นหาต้นตอของก๊าซรั่วในโรงงาน หรือเข้าร่วมปฏิบัติการช่วยเหลือและกู้ภัย นักวิทยาศาสตร์ของเนเธอร์แลนด์ได้รับแรงบันดาลใจของโดรนนี้มาจากการสังเกตว่ามด ผึ้งและนกอยู่ร่วมกันในฝูง และช่วยกันทำงานอย่างไร แล้วตั้งโปรแกรมให้โดรนเลียนแบบพฤติกรรมของสัตว์เหล่านี้
So drone swarm technology is the idea that when we look at nature, you see many of these animals like ants that individually are perhaps not so smart, but together they do really beautiful things. And we want to instill the same kind of capabilities also in robots.
ทางทีมตั้งเป้าว่าจะนำโดรนขับเคลื่อนอัตโนมัติ 100 ลำ ขึ้นบินเพื่อปฏิบัติการได้ตลอดเวลาภายใน 5 ปี โดยที่โดรนสามารถลงจอดที่แท่นชาร์จแบตแล้วขึ้นบินอีกครั้งได้ด้วยตัวเอง โดยไม่ต้องอาศัยมนุษย์ ภารกิจหลักของโดรนช่วยชีวิตคือการดมกลิ่นก๊าซรั่วในโรงงาน โดยฝูงโดรนที่ติดตั้งเซ็นเซอร์ตรวจจับก๊าซจะบินไปรอบๆโรงงาน จนกว่าโดรนตัวใดตัวหนึ่งจะเจอก๊าซที่รั่วออกมาแล้วตามกลิ่นก๊าซไป พร้อมกับเรียกโดรนลำอื่นๆมาช่วยหาต้นตอ โดยใช้เซ็นเซอร์ที่ติดอยู่บนตัว วิธีการเดียวกันนี้ยังใช้ได้กับการตรวจจับไฟป่า หรือเข้ามาช่วยในภารกิจช่วยเหลือและกู้ภัยในพื้นที่ขนาดใหญ่ด้วย แต่ด้วยความที่โดรนมีขนาดเล็ก น้ำหนักประมาณลูกกอล์ฟหรือไข่ไก่เท่านั้น ทำให้ติดเซ็นเซอร์หรือบรรทุกอุปกรณ์ประมวลผลได้จำกัด และตอนนี้ยังต้องอาศัยกล้องที่ติดตั้งจากภายนอก เพื่อส่งข้อมูลตำแหน่งที่อยู่ไปที่โดรนตัวอื่นๆในฝูง แต่ทีมวิจัยได้พัฒนาเทคโนโลยีให้หุ่นยนต์รู้ตำแหน่งเพื่อนในฝูงได้ โดยไม่ต้องอาศัยความช่วยเหลือจากภายนอก